รู้หรือไม่ว่าถ้าค่าเฉลี่ยของมนุษย์คนเราคือ แปดสิบ ปี เราจะมีเวลาอยู่บนโลกนี้เพียงแค่ สี่พัน สัปดาห์ แล้วคุณล่ะ มีเวลาอยู่บนโลกนี้อีกกี่สัปดาห์ แล้วคุณจะแน่ใจได้ยังไงว่าคุณได้ใช้เวลาในแต่ละวันอย่างคุ้มค่า ผมมีตัวช่วยครับ Four thousand Weeks ถูกเขียนขึ้นโดยคุณโอลิเวอร์ เบเกนแฮม เป็นอีกหนึ่งหนังสือที่ได้รับความสนใจและเป็นที่นิยมในช่วงนี้ครับ เพราะจะเป็นหนังสือที่ช่วยให้คุณสามารถบริหารจัดการเวลาได้อย่างดีและเรียบง่ายมากขึ้น อีกทั้งยังได้ข้อคิดแนวทางการใช้ชีวิตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วยครับ ภาษาที่เลือกใช้บวกกับการจัดวางตัวหนังสือ ทำให้อ่านง่ายสบายตารับรองว่าไม่หลับแน่นอนครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป หรือหาหมวดหมู่หนังสือยอดนิยมก็จะเจอเหมือนกันครับผม สามแบงค์แดงมีทอน สองร้อยห้าสิบหก บาท สามารถซื้อได้แล้ว ทั่วประเทศไทย หรือถ้าใครไม่อยากออกจากบ้านก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ แล้วก็นอนรอหนังสืออยู่ที่บ้านได้เลยครับผม และครั้งหน้าผมจะมาแนะนำหนังสือดีๆอะไรอีกเนี่ยก็ กดติดตามไปได้เลยครับ คัด